สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Chayawas: สมดุลธรรม วันนี้ผมนำทุกท่านกัลยาณมิตรน้อมย้อนรำลึก นึกถึงในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปีเป็นวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นวันคล้ายวันปราบดาภิเษกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีนะครับ พระมหากษัตริย์ผู้ทรงกอบกู้เอกราชจากพม่าให้กับประเทศไทย ขออนุญาตนำพระราชปณิธานมากล่าวให้ทุกท่านได้ฟัง อันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา แด่พระศาสนาสมณะพระพุทธโคดม ให้ยืนยงคงถ้วน ห้าพัน ปี สมณะพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสม เจริญสมถวิปัสสนาพ่อชื่นชม ถวายบังคมรอยบาทพระศาสดา คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้า ชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนา พระศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตรา พระศาสดาฝากไว้ให้คู่กัน ครับเป็นการน้อมรำลึกนึกถึงพระองค์ท่านในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมทุกปีเป็นวันปราบดาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สวัสดีครับ